นี่ครับผมข้าวเหนียวนาปังนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับ ในขณะนี้ นั่นก็คือหอมนาคาครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผม จากช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ รวมทั้ง TikTok ครับผม ที่มีชื่อช่องว่า Happy การเกษตร Channel ครับผม ยืนยันและก็ยืนหยัดและก็ยืนหนึ่งนะครับ เรื่องของการทำนานะครับ ต้องช่องนี้ครับผม Happy การเกษตร Channel นะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ในการติดตามกันแล้วกันนะครับผม เอาครับผมพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับเนี่ย พาพี่พาน้องมามองนี่ครับผมนี่ แปลงสาธิตนะครับ ข้าวเหนียวนาปังนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์ของเรานี่ครับผมนี่ กำลังออกฮวงครับผม นั่นก็คือสายพันธุ์ที่มีชื่อว่าหอมนาคาครับพี่น้องครับนี่ ซึ่งเป็นข้าวเหนียวนาปังนะครับผมที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผมสำหรับพ่อพี่น้องป้องปายนะครับผม ผู้ที่อยากสิได้ข้าวนาปังนะครับผมสายพันธุ์นี้นะครับไปทำการเพาะปลูกนะครับ บ่ว่าสิเป็นช่วงฤดูกาลนะครับของนาปังนะครับ หรือว่าช่วงฤดูกาลของนาปี สามารถใส่ได้ตลอดทั้งปีครับผม ซึ่งแปลงนี้นะครับหนุ่มขวัญชัยนะครับ เคยได้มาทายถ้ำให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่งกันนะครับในฤดูกาลก่อนที่ผ่านมานะครับผม สำหรับปีนี้นะครับ เขางามก็ปีกายที่ผ่านมานะครับ นี่ครับพี่น้องครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้นะครับ ให้พ่อพี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่งกันนี่ครับนี่บุ้ยเบิ่งนะครับ นี่ลักษณะฮวงนะครับ ของหอมนาคานะครับ ผมนี่ นี่กำลังถอกกำลังออกฮวงเลยทีเดียวนะครับ ผม ซึ่งตอนนี้นะครับมีอายุได้แปดสิบวันครับผม นี่ครับผมพี่น้องครับนี่แปดสิบวันเนาะ กำลังถอกนะครับ ส่วนอายุการเก็บเกี่ยวนะครับของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ ผมหอมนาคา มีอายุการเก็บเกี่ยวนะครับ อยู่ระหว่างหนึ่งร้อยยี่สิบ ถึงหนึ่งร้อยสามสิบวันครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งลักษณะประจำพันธุ์ของเขานะครับผมนี่ เป็นข้าวเหนียวนาปังนะครับ ที่ใส่ได้ทั้งนาปีและก็นาปังครับพี่น้องครับนี่เนาะ มีลักษณะต้นเตี้ยครับผมพี่น้องครับนี่ นี่ครับความสูงนะครับประมาณเจ็ดสิบนะครับถึงเก้าสิบเซนครับพี่น้องครับนี่ บ่ถึงเมตรครับผม แม้แต่บริเวณนะครับเอ่อที่ ลุ่มๆแน่จักหน่อยนะครับ ก็ บ่สูงครับผมนี่ นี่นะครับ นี่มาเบิ่งแปลงทั้งนี้ครับผม ลักษณะที่สำคัญนะครับนี่เห็นว่าอีกเพิ่มเติมนะครับ ก็คือการแตกกอเนี่ยเห็นบ่ครับ ผมพี่น้องครับนี่ สำหรับพื้นที่แปลงสาธิตมองนี้นะครับ เป็นหน้าดำเนาะ ใส่สองสามกีบแต่ผลปรากฏว่าเบิ้งกอนี่ครับ พี่น้องครับนี่บุ้ย เป็นยี่สิบกว่าต้นเลยทีเดียวนะครับผม แต่ก็ได้ดีนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ จุดเด่นนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือ เรื่องของผลผลิตสูงนะครับผม ซึ่ง เป็นข้าวนาปังนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่มีผลผลิตถึง หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งปกติแล้วนะครับบ่ว่าสิเป็นข้าวเหนียว หน้าปีนะครับ หรือว่าข้าวเหนียวหน้าปังนะครับ พันธุ์ต่างๆแล้วนะครับ ผลผลิตกสิบ่หลายนะครับกสิบ่ได้ถึง หนึ่งพัน กิโลกรัมนะครับผม แต่ว่าหอมนาคานะครับ เป็นข้าวเหนียวนาปังอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ สามารถได้ผลผลิตถึง หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อไร่นะครับ และลักษณะที่สำคัญนะครับ อีกประการหนึ่งนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผม ทนต่อความแห้งแล้งนะครับผม และก็ทนต่อน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมบ่เกินสองสัปดาห์นะครับผม ข้าวพันธุ์นี่บ่ตายครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ จนได้รับฉายาว่าเป็นข้าวสะเทินน้ำสะเทินบกครับพี่น้องครับนี่เนาะ และนี่คือลักษณะประจำพันธุ์นะครับผมของข้าวเหนียวนาปังนะครับ ที่มีชื่อว่าหอมนาคาครับพี่น้องครับนี่ครับผมเอาจังใดรายละเอียดต่างๆนะครับ เดี๋ยวหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับกสิได้มาอัปเดตนะครับสำหรับข้าวหอมนาคาแปลงนี้นะครับ ให้พี่น้องป้องไปนะครับได้เบิ่งนะครับเป็นระยะระยะกันแล้วกันนะครับผมเอาครับสำหรับท่านใดนะครับ อยากสิได้เข้าสายพันธุ์นี้นะครับ ไปเฮ็ดพันธุ์นะครับผมในฤดูกาลต่อไปนะครับบ่ว่าสิเป็นฤดูกาลหน้าปังในรอบที่สองนะครับ หรือว่าช่วงหน้าปีนี่นะครับผมนี่ บุ้ยห่วงเป็นตะสอนให้เนาะครับพี่น้องครับนี่เนาะ เบิงเบิงครับผม ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ ทั้ง ไอ ดี ไลน์ และก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับผม เอาติดต่อกันเข้ามากันแล้วกันนะครับผม เอาครับสำหรับวันนี้ครับผมคำแล้วครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมทีมงานนะครับ ขออำลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมอุ้ยพี่น้องครับนี่ หอมนาคาครับผม